ตอนนี้ผมได้สร้อยไข่มุกแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เชื่อมกันนะ เนี่ยยังไม่ได้เชื่อมสร้อยไข่มุกเลย โอเคเดี๋ยวคงเสร็จแล้ววันนี้เสร็จเลยครับ เดี๋ยวใส่เครื่องราดช่วงนี้แล้วก็ใส่โบตรงนี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ อาจจะฉีดโมเลย แล้วปั้นไม่สวยยังไงกราบขอโทษนะครับ ไม่เก่งครับ โอ้พี่เสก ช่วงนี้ผมก็อยู่กับตารางติดคุก <laughs> โอ้พี่เสกก็ไปติดคุกไม่ศิลปินต้องโดนคุกเลยเนี่ย โอเคครับขอให้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาทรงพระเจริญครับโน้ตปั้นไม่สวยกราบขอโทษครับ ผมก็หวังดี รถพัง จักรยาน เครื่องพัง ก็รถจ่ายตลาดแม่ไปเอาเบียร์ที่คลองถม ก็วันแรกก็กินกันเองแล้วนะเราก็ขอคนลพบุรีกินเยอะนะ คนลพบุรีก็ให้มาเต็มคันรถเลยโดนอาตำรวจโบกเข้าคุกเลยวันสงกรานต์ไม่ได้เล่นอยู่แต่ในคุกใครก็ลองเข้าไปดูนะวันสงกรานต์ที่ผมอยู่ในคุก <laughs> ไม่ได้คิดร้ายไม่ได้อะไรเลยครับแต่ดันโดนคุกเนี่ยโดนพอรถชนมาก็เลยแบบ มีคดีเมาแล้วขับแล้วก็เลยโดนบวกไป2 เท่าตอนผมโดนรถชนตำรวจก็ปรับผมเรื่องมีแอลกอฮอล์ด้วยเพราะวันที่โดนชนผมไปสอนหนังสือเสร็จ แล้วก็ไปใช้หนี้แวะดื่มมาขวด2 ขวดแล้วก็โดนชน ตำรวจบอกว่ากินแค่ขวดเดียวแอลกอฮอล์ก็ขึ้นแล้วเราก็แค่ฆ่าเวลาไปใช้หนี้ได้สอนหนังสือเสร็จก็ไปใช้หนี้หมด ไม่ได้คิดร้ายอะไรเลยครับแต่ด้านมีแต่เรื่องสวยๆดันโดนอยู่แต่ในคุกเลยเนี่ยวนเวียนเนี่ยผมเนี่ย ก็ ครั้งจะคิดดีอะไรเงี้ย แต่บางเหตุการณ์ก็ทำให้เรา กลายเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นรสชาติสีสันชีวิตไป เราก็ไม่ใช่คนดีอะไรขอให้องค์ ทูลกระหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญาทรงพระเจริญนะครับเราจะปั้นให้ดีครับเดี๋ยววันนี้คงเสร็จครับ ขอให้ทูลกระหม่อมหญิงทรงพระเจริญครับอยู่สวนหาข้าวเหลียงไงไปกินข้าวที่บ้านนะครับ บรรยากาศดีมาก ข้าวเต็มเลยไอติมน้ำอัดลมกาแฟ นวดสปา นวดแผนไทยข้างในมีงานผมนะงานทองก็เข้าไปดูได้อะ โอเคครับขอให้ทูลกระหม่อมหญิงทรงพระเจริญครับอยู่สวนหาดเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ เอาหมุนสักรอบหนึ่ง พี่เสกเข้าคุก ดาราหลายๆคนโดนคุก <laughs> ผมโดนผมเป็นดาราเหรอเนี่ยโดนคุกไปด้วยเลย โอเคครับ ฟังเธอ ไปทูลกระหม่อมหญิงทรงพระเจริญอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ ไปเนี่ยวันต่อแล้วครับวันนี้ต้องเสร็จครับ